กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา เรียนท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พุทธศักราช 2561 มาตราที่ 28 ได้บัญญัติให้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินวางนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินประจำปี และนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินระยะยาว และแจ้งสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา และคณะรัฐมนตรีทราบ และเผยแพร่ให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไปด้วย คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินได้จัดทำนโยบายการตรวจเงินแผ่นดิน พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินประจำปีพุทธศักราช 2566 ส่งให้ทราบแล้วนั้น ผมพลเอกชนะทัพ อินทามระประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน พร้อมด้วยนายประจักษ์บุญยังผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน มาร่วมขอรับทราบข้อสังเกตจาก คณะ สมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติ โดยขอสรุปเนื้อหาในนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินระยะยาวพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาประสิทธิภาพการตรวจ ภายใต้สถานการณ์ประเด็นอุบัติใหม่ และการพัฒนาผลผลิต ของงานที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับงานตรวจสอบหรือ Non-Audit Product คำนึงถึงผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในการจัดหารายได้ การใช้จ่าย การบริหารการเงินการคลัง และการก่อหนี้ของหน่วยรับตรวจ รวมทั้งการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น และการพิจารณาวินิจฉัยลงโทษทางปกครอง กรณีที่มีการกระทำความผิดว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ เพื่อให้การใช้จ่ายเงินแผ่นดิน มีเสถียรภาพและความยั่งยืนทางการคลัง และมีความสอดคล้องกับแผนการปฏิรูปประเทศ ด้านการบริหารราชการแผ่นดิน โดยเฉพาะด้านการขจัดอุปสรรคในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ และการเบิกจ่ายเงินเพื่อให้เกิดความรวดเร็ว การให้คำปรึกษาแนะนำหรือเสนอแนะเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินแผ่นดิน รวมทั้งตอบข้อสอบถามของหน่วยรับตรวจให้เป็นไปตามกฎหมาย ในทิศทางและเป้าหมายในการตรวจเงินแผ่นดินนั้น ในการสอบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุระดับแผนงานโครงการ และหน่วยงานโดยเพิ่มเติมความสำคัญในด้านการตรวจสอบเชิงวิเคราะห์กระบวนการจัดหาพัสดุอย่างครบวงจร การใช้จ่ายงบประมาณและผลการใช้จ่ายเงินแผ่นดินเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม การใช้จ่ายเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โครงการของรัฐบาลที่มีผลกระทบต่อฐานะการเงินการคลังของประเทศ และการพัฒนาบุคลากรและเทคโนโลยี ผลสัมฤทธิ์ในการตรวจเงินแผ่นดิน หน่วยรับตรวจมีวินัยและรักษาวินัยการเงินการคลังตามกฎหมาย สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเป็นองค์กรตรวจเงินแผ่นดินดิจิทัล และสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเป็นศูนย์การพัฒนาและเพิ่มทักษะเกี่ยวกับในการตรวจเงินแผ่นดินและรักษาวินัยการเงินการคลัง ของรัฐให้แก่บุคลากร ในด้านการดำเนินการเพื่อการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน ด้านการตรวจเงินแผ่นดินโดยบูรณาการงานตรวจสอบด้านการเงิน การปฏิบัติตามกฎหมาย และด้านผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพ การรักษาวินัยการเงินการคลังด้านรายได้และรายจ่าย การบริหารหนี้สาธารณะทั้งที่เป็นเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณ การตรวจเงินแผ่นดินอิเล็กทรอนิกส์ การตรวจสอบทางด้านบัญชีนิติวิทยาศาสตร์นิติวิทยาให้คำปรึกษาและแนะนำแก่หน่วยรับตรวจ ด้วยการนำระบบ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาใช้ในการปฏิบัติงาน เสริมสร้างความเข้มแข็ง ให้กับงานตรวจสอบเพื่อสร้างคุณค่า และ มูลค่าเพิ่ม ให้ความร่วมมือกับกระทรวงการคลังเพื่อการพัฒนาระบบการตรวจสอบภายใน ให้มีประสิทธิภาพ ในด้านการบริหารจัดการองค์กรโดยกำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติ ในการตอบข้อสอบถามแก่หน่วยรับตรวจ การให้มีข้อสอบบัญชีภาครัฐเพื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบรายงานการเงิน จัดตั้งสถาบันการตรวจเงินแผ่นดินควบคู่ไปกับการพัฒนาหลักสูตรพัฒนาแนวการปฏิบัติหรือคู่มือการบูรณาการ การตรวจสอบ การพัฒนาระบบฐานข้อมูล และการจัดการด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศ ด้านการต่างประเทศแลกเปลี่ยนความรู้ด้านวิชาการ ประสบการณ์การตรวจสอบและการวิจัยกับต่างประเทศปฏิบัติหน้าที่คณะมนตรีขององค์การสถาบันตรวจสอบสูงสุดหรือ INTOSAI Governing Board ในการทำหน้าที่เป็นประธานองค์การสถาบันการตรวจสอบสูงสุดแห่งเอเชียหรือ ASOSAI Chairman และสมาชิกองค์การสถาบันการตรวจสอบสูงสุดแห่งอาเซียน หรืออาเซียนชาย ให้แก่ผู้ตรวจสอบสามารถปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบรายงานการเงินขององค์การระหว่างประเทศ ขับเคลื่อนปฏิญญากรุงเทพพุทธศักราช 2564 และด้านความร่วมมือการประชาสัมพันธ์ร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ องค์กรอิสระอื่นๆให้ภาคประชาชนสามารถเข้าถึงรายงานผลการปฏิบัติงานจัดให้มีการบริหารบริการข้อมูลและข่าวสารอย่างรวดเร็ว สำหรับนโยบาย พุทธศักราช 2566 นั้น ในด้านการทิศทางและเป้าหมายในการตรวจเงินแผ่นดิน ได้เน้นให้การบริหาร การคลัง โดยชอบด้วยกฎหมาย การป้องกันความเสียหาย การเงินการคลังของรัฐ โดยให้ความสำคัญ ในการเพิ่มคุณค่าให้กับงานตรวจสอบในภาพรวม โครงการที่มีผลกระทบต่อประชาชน หรือเรื่องที่สาธารณะให้ความสนใจ ผลสัมฤทธิ์ในด้านการตรวจเงินแผ่นดิน เน้นในการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นแก่การเงินการคลังของรัฐ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสาธารณะ เป็นที่ยอมรับของสาธารณชน สามารถนำเทคโนโลยีไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และในด้านการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน เน้นในการให้คำปรึกษาแนะนำร่วมมือพัฒนาระบบการตรวจสอบภายใน ให้มีประสิทธิภาพ บูรณาการตรวจสอบมีระบบการจัดทำฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในด้านการต่างประเทศเน้นให้ความร่วมมือกับ อาเซียนไซในฐานะประธานเอโซไซและอินโดไซในฐานะ Governing Board ขับเคลื่อนปฏิญญากรุงเทพพุทธศักราช 2564 ด้านให้ความร่วมมือและประชาสัมพันธ์ เน้นการส่งเสริม ภาคประชาชนมีส่วนร่วมแจ้งเบาะแสในการดูแลรักษาเงินแผ่นดิน และทรัพย์สินทางสาธารณะ มีบริการ บริหารข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็ว เพื่อให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ขอบคุณครับ